คมปัจจุบันโลกอยู่ในยุคโลกาภิวัตน์ อุปกรณ์สื่อสารและเทคโนโลยีมีบทบาทในชีวิตประจำวันของคนในปัจจุบันเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะวัยรุ่นที่มีพฤติกรรมใช้โทรศัพท์มือถือ ที่ไม่ถูกต้อง เครื่องมืออุปกรณ์สื่อสารมีสังคมบนโลกออนไลน์ ทำให้การติดต่อสื่อสารมีความสะดวกรวดเร็วมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนมาก ดังนั้นการติดต่อสื่อสารต่างๆในปัจจุบันล้วนพึ่งการใช้อุปกรณ์สื่อสารโดยอุปกรณ์สื่อสารที่พกพาง่าย ใช้สะดวกและสามารถใช้งานได้อย่างหลากหลายที่สุดในขณะนี้ก็คือ โทรศัพท์มือถือ วัยรุ่นที่พกพาโทรศัพท์มือถือและใช้อยู่ในชีวิตประจำวัน มีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะทำอะไร ก็อาศัยโทรศัพท์มือถือซึ่งวัยรุ่นส่วนใหญ่มักใช้โทรศัพท์มือถือในการเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์ก แทนที่จะใช้หาความรู้หรือใช้อย่างสร้างสรรค์และไม่สามารถแบ่งเวลาในการเล่นมือถือได้อย่างเหมาะสม จึงทำให้สังคมตอนนี้กลายเป็นสังคมก้มหน้า เพราะฉะนั้นคลิปของเราวันนี้ก็จะพาไปดูบุคคลที่ ไม่สามารถแบ่งเวลาในการเล่นมือถือ และที่ทำให้เกิดเรื่องเหล่านี้ไปรับชมกันเลย
สงสัยจะมีนัดกับแฟน เธอคงจะรีบมากโดยไม่ดูอะไรว่ามีคนเดินสวนทางมากับตัวเอง ตัว เอ๊ะ ใครเอาอะไรมาตั้งไว้ตรงนี้เนี่ย โธ่ ไม่รู้ไงที่คนเดิน รอฉันด้วย รอฉันด้วย สงสัยเขาจะรีบไปว่ายน้ำกับเป็ด ตะโกนบอกแล้วว่ารอด้วย เพราะความรีบ ก็เลยกระโดดลงไปสิ้นเลย ใครวะ ใครฮะ ใครหาเรื่องวะ อ้าว เสาไฟฟ้า หนุ่มคนนี้สงสัยจะคิดว่าตัวเองเดินถึงพื้นแล้ว สงสัยไม่ได้นับขั้นบันไดว่ามีกี่ขั้นกันแน่ ที่แรกก็เดินทีละก้าวทีละก้าวทีละขั้นนะ พอถึงขั้นสุดท้ายนึกว่าถึงพื้นแล้ว เลยก้าวข้ามขั้น <laughs> มาปิดประตูตอนไหนเนี่ย จมูกหักหรือเปล่าเนี่ย ผู้ชายคนนี้เขาคงจะอยากช่วยว่าเจ้าของร้านวางตะกร้าขวางถนนอยู่ เขาก็เลยช่วยผลักออกนั่นเองนะครับ ไม่มีอะไรมาก แต่เขาก็ยังเล่นโทรศัพท์ต่อโดยไม่สนใจอะไร <laughs> เฮ้ย โอ้ย ใครตบกูวะ โอ้ย ใครตบกูวะ มีใครเห็นกูหรือเปล่าเนี่ย โอ้เจ็บ ใครเอาอะไรมาวางเกะกะทางเดินเนี่ย ไม่เห็นหรือไงคนเดิน